เรื่องย่อละครเรื่องแม่เลี้ยง อี พี ที่ สิบเอ็ด ออกอากาศวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม ภูวินทร์รับบทโดยโบ๊ทธารา กับพลิต ซึ่งรับบทโดยกองทัพพีค มีเรื่องชกต่อยกันที่งานสัมมนานักธุรกิจที่ต่างจังหวัด สาเหตุคือภูวินทร์หึงดาว ที่รับบทโดยลีน่า ลลินา เพราะคืนนั้นในงานเลี้ยง ดาวได้ใกล้ชิดกับพริตมาก ทั้งคู่ดื่มกันหนัก และอยู่ด้วยกันสองต่อสองในห้องของดาว มิรินรับบทโดยอุ้มอิษยา ตามสืบเรื่องของณิชมน ซึ่งรับบทโดยซีนภัทรากร จนได้หลักฐานชิ้นเด็ด เพื่อนำมาเปิดโปงภูวินทร์ ติดตามรับชมละครเรื่องแม่เลี้ยงออกอากาศทุกวันจันทร์และวันอังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม พลัส